สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็น วันสำคัญอีกอย่างหนึ่งในทางพุทธศาสนาคือคือวัน บุญยกช่อฟ้าที่วัดนกยูงครับผมตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา งานบุญนะครับ ตอนแรกก็มาดำๆมองๆที่โรงทานก่อนนะครับเพราะว่าคนมารับทานกันเยอะนะครับ โรงทานก็เพียบเหมือนกันนะครับ ในเจ้าของทานอันนี้ของใครเนาะแถวแถวอำเภอภูสิงห์
นี่โรงทานครับโรง
ครับอันนี้เป็นไอศครีม ครับก็ก็ขออนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลที่เจ้าของโรงทานที่นำมานะครับที่วัดนกยูง ตำบลห้วยตึกชูนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับก็รู้สึกว่าแน่นหนาฝาคั่งพอสมควร
บ้านไหน
นะมีคน
บ้านตะแมง
มีหลายเจ้านะครับอันนี้บ้านบ้านตะเมงหรือเปล่า <laughs> ครับผม ฝรั่งคนต่างชาตินะครับเขาก็ทำ <laughs> โรงทานมาเช่นกันนะครับร่วมทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุกับส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันทำในวันนี้นะครับ
โรงทานเยอะแยะเลยครับโรงทาน
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
พระ
ครับตรงนี้มามุม สอยดาวนะครับมุมสอยดาว ก็มีรางวัลอยู่เยอะนะครับ
ไปเดินทางแล้วก็
พนักงาน
เสีย
ก็มีพี่น้องมาร่วม
โสระโย
เสี่ยงโชคสอยดาวนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งกำไร
ครู
<laughs> ก็ถือว่าดีนะครับร่วมบุญด้วยกัน